วันนี้อยากจะมายินดีด้วยนะคะกับสาวๆนะที่กำลังจะแต่งงานแล้วนะคะ ได้เพิ่งโดนขอแต่งงานไปนะคะดีใจด้วยนะคะ ทีนี้เวลาโดนขอแต่งงานแล้วเนี่ยก็คือจะเป็น moment ที่แบบมีความสุขมากเลยนะคะ ตื่นเต้นกำลังจะได้แต่งงานแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ ก็คือ คุณก็จะต้องเตรียมงานแต่งงานค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาบอก 8 สิ่งนะคะที่คุณจะต้องทำหลังจากโดนขอแต่งงานแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณจะต้อง บอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ เรียนให้ท่านทราบว่าคุณจะแต่งงานแล้วกับแฟนนะคะ ก็ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณเนี่ยจะดีใจด้วยนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าแฟนของคุณเนี่ยเป็นคนดีที่จะดูแลคุณได้นะคะ ในชีวิตคู่ดูแลกันด้วยกันทั้งคู่นะคะต่อไปนะคะสำหรับสาวๆที่บอกคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยก็เริ่มบอกเพื่อนๆได้เลยค่ะ เริ่มบอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วก็บอกเพื่อนสนิทของคุณนะคะ คุณก็จะมีความสุขมากเลย เพราะว่า moment ตรงนี้ก็จะเป็น moment ที่เหมือนกับจะได้การมีการเริ่มต้นชีวิต คู่ กับแฟนของคุณนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ คุณจะต้องเริ่มจัดการคิดถึง budget เงินนะคะ ที่คุณจะต้องจัดงานแต่งงานแล้วนะคะ budget เงินที่คุณกำลังจะจัดงานแต่งงานเนี่ย คุณก็จะต้องดูนะคะว่าคุณต้อง กับแฟนเนี่ยจะต้องจัดในงานแต่งงานแบบไหนนะคะ ถ้าคุณที่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็จะดีหน่อยนะคะ คือจะมีครอบครัวนะคะที่จะดูแลหรือว่า budget ในการจัดงานแต่งงานเนี่ยก็จะเป็นแบบ ก็จะแบบเหมือนกับน่าจะตุ้มมีความรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายกว่าที่ตุ้มอยู่ที่อเมริกานี้นะคะ หรือว่าท่านใดที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะมี ต้องมี budget ที่ มี เยอะนิดนึงนะคะ มีเงินจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม มากกว่าที่จะอยู่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าก็จะมีหลายสิ่งเลยที่คุณจะต้องจ่ายนะคะ ในงานแต่งงานนะคะก็อย่างที่3นะคะ คุณก็จะต้องเริ่มมองหา wedding planner แล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ จะต้อง มีการ organize งานของคุณนะคะว่า จะให้เป็นแบบไหนดีนะคะ ซึ่งตุ้มบอกได้เลยนะคะว่า wedding planner เนี่ย มีความสำคัญมากเลยนะคะ ที่เขาจะช่วยคุณนะคะในเรื่องของว่า set up นะคะ ไม่ทุกๆเรื่องนะคะ ในคำถามทุกอย่างที่ งานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าคุณอยู่จากประเทศอะไรอย่างเงี้ย การที่จะจ้าง wedding planner เนี่ย คืออย่างที่รู้กันนะคะว่าก็จะมีแบบ มี budget ที่เยอะมากเลยคือแพงอะนะคะ <laughs> ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราต้องมีเงินนะคะในการจ้าง wedding planner ได้เนี่ยหรือว่า plan ได้เนี่ยคือจะดีมากเลยนะคะก็คือให้ลงทุนตรงนั้นไปเลยแล้วคุณจะแบบสบายใจเลยไม่ต้อง เครียดนะคะมีคนคอยจัดการ organize ในเรื่องงานแต่งงานให้คุณนะได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะ save money นะคะ ไม่อยากจะต้องจ่ายกับ wedding planner เยอะๆเนี่ยก็เข้ามาฟังในเพจของTumi Business for Happiness ได้นะคะเพราะว่าตุ้มทำในเรื่องของการ planning นะคะให้กับลูกค้าต่างชาตินะคะเกี่ยวกับการ plan งานแต่งงานนะคะแล้วก็ catering Thai food ให้เขานะคะ ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้นะคะการ rent เต็นท์นะคะหรือว่า เก้าอี้ต่างๆแล้วก็ ในการดูแลไทม์ไลน์นะคะของงานแต่งงานให้เขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าคือคุณฟังไปเรื่อยๆนะคะคุณก็อาจจะได้ มากมายนะคะใน tips and tricks ต่างๆนะคะที่จะให้คุณได้ เรียนรู้นะคะแล้วก็ ถ้าเกิดอย่างนี้นะคะคุณก็อาจจะไม่ต้องจ่ายเงินแพงให้กับ Wedding Planner แล้วก็ได้นะคะค่ะแล้วก็อย่างที่4นะคะ คุณก็จะต้องเขียน guest list ออกมาค่ะเขียน guest list ออกมานะคะว่า จะ เชิญใครมาที่งานแต่งงานบ้างนะคะเชิญใครมาบ้างก็คืออาจจะเป็นเพื่อนของคุณนะคะหรือว่าแน่นอนคือครอบครัวนะคะครอบครัวเนี่ย สำคัญอยู่แล้วแล้วก็เพื่อนคนไหนนะคะเพื่อนร่วมงานคนไหนนะคะที่จะเชิญเข้ามานะคะตรงนี้ก็จะมีความสำคัญนะคะในเรื่องของการจัดโต๊ะด้วยนะคะ ในเรื่องของจัดตำแหน่งการนั่งด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่างานแต่งงานนี้จะต้องคิดวางแผนเยอะมากมายเป็นบางคน ติดต่อตุ้มมาเป็นปีๆนะคะเป็นแบบว่า 8-9 เดือนเลยทีเดียวหรือว่า1ปีเลยนะคะในการที่จะ set up ตรงนี้มันก็จะมี detail รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างที่5นะคะเราก็จะต้อง คิดถึงเรื่องของ เวลาค่ะแล้วก็กำหนดวันนะคะกำหนดวันว่าเราจะจัดในเดือนไหนดีนะคะเราต้องการให้สไตล์การแต่งงานของเราเนี่ยเป็นแบบ winter หรือว่าเป็น summer outdoor อย่างนี้นะคะแล้วก็แต่งตัวสไตล์ไหนนะคะเราเป็นเจ้าสาวใช่ไหมคะเราก็จะต้อง create เราก็จะมีความฝันของแต่ละท่านอยู่แล้วนะคะของ สาวๆทุกท่านนะคะที่อยากจะแต่งงานแบบไหนก็จะมีคิดตั้งแต่ยังไม่มีแฟนนะคะก็คิดไว้แล้วนะคะว่าอยากจะแต่งงานแบบไหนนะคะคราวนี้เราก็จะต้องเริ่มคิดแล้วค่ะว่าเราจะอยากจัดในเดือนไหนดีนะคะที่เหมาะสมกับเราด้วยนะคะถ้าเป็นคนไทยก็คงจะไปหาฤกษ์หายามกันนะคะกับ ไปหาพระหรือไปหาหมอดูกัน <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ไปหาตรงนั้นนะคะเขาก็จะเอาฤกษ์สะดวกนะคะ ตรงนี้นะคะอย่างที่ 6 ก็คือเราจะต้องดูว่าเราจะอยากได้สไตล์ไหนอย่างที่บอกนะคะเรา อย่างที่ 6 กับอย่างที่ 5 เนี่ยก็คือคล้ายๆกัน เพราะว่าสไตล์เนี่ยก็คืออยู่ที่season ด้วยนะคะ อยู่ที่เดือนด้วย สมมุติว่าคุณอยากจะมีสไตล์ที่จะแบบ outdoor นะคะ ก็แนะนำให้เป็น summer นะคะ ตัวนั้นก็คือเราก็จะดูด้วยว่าช่วงนั้นมีฝนไหมหรือไม่มีฝนไหมนะคะ แล้วก็จะต้อง plan กันไปนะคะ แล้วก็อย่างที่ 7 นะคะ แล้วก็จะต้องดูในเรื่องของสถานที่ค่ะ สถานที่เนี่ยเป็นอะไรที่คนอาจจะคิดว่าอยากจะคิดว่าเป็นอย่างแรกเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าที่ตุ้มไม่ได้ขึ้นเป็นอย่างแรกเลยเนี่ย เพราะว่าอย่างน้อยเราต้องดูด้วยว่า budget เราเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ในสถานที่เนี่ยเราเป็นการแบบ hunting เลยกันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า ตุ้มว่าทุกๆที่ในโลกนะคะ ในเรื่องของ venue สถานที่เนี่ย เต็มตลอดค่ะ คือไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมาทำอาชีพนี้นะคะ ไม่เคยคิดว่าโห คนจะแต่งงานกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ไหมคะ ในโลกใบนี้นะคะ แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่นะคะ รู้เลยค่ะว่า เวลาที่ตุ้มติดต่อกับ venue นะคะ ก็คือสถานที่จัดงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานหรือว่างานออฟฟิศปาร์ตี้อะไรต่างๆเนี่ยคือ book เต็มไปเป็นปีหน้าหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ยิ่งถ้าเราอยู่ ในเมืองใหญ่ๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จะต้องแบบ hunting กันว่าเราจะได้วันไหนนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะอยากได้วันเสาร์กันใช่ไหมคะ วันเสาร์เย็นกลางคืนวันเสาร์เพราะว่า ก็จะเป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ ที่ทุกคนจะมา guest จะมาหาคุณที่งานได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ส่วนมากก็จะแบบว่าถดถอยลงมาเป็นวัน ศุกร์กลางคืน หรือว่าวันอาทิตย์กลางคืนกันนะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่ 8 นะคะ อย่างที่ 8 ก็คือคุณจะต้องหาอาหารค่ะ คือ catering แล้วนะคะ catering ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าอยากจะได้เป็น catering แบบไหนนะคะ อย่างถ้าเราคนไทยเราใช่ไหมคะ เราก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนแก่คนเฒ่านะคะ ที่มางานของเราเนี่ยได้ทานอาหารไทยอาหารเอเชียนะคะ ก็ควรจะมีอาหารไทยนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้า คู่รักของคุณนะคะ แฟนเนี่ยเป็นฝรั่งนะคะ หรือว่าเป็นคนจีน เป็นคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีการ mix นะคะกันนะคะว่าในงานแต่งงานเนี่ยก็จะมีอาหารหลายๆอย่างนะคะ รวมกันในงานก็ได้ ซึ่งตรงนี้กลับมาอยู่ที่ Wedding Planner อีกแล้วค่ะ ก็คือเขาจะดูแลนะคะในเรื่องของ planning นะคะ ในเรื่องของ timeline นะคะ ในเรื่องของการจัดโต๊ะนะคะ ดอกไม้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาหารเนี่ยเขาก็จะคอยดูแลในเรื่องตรงนี้ให้กับคุณนะคะว่าแขกของคุณเนี่ยมีกี่คนนะคะ อาหารเนี่ยจะพอไหมนะคะ ตรงนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพจ Tumi นะคะ Business for Happiness นะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะสาวๆ congratulation นะคะ และเดี๋ยวเรามาชมกัน ในคลิปหน้าค่ะว่ามีอะไรที่ตุ้มจะมาแชร์ให้ทุกคนอีกนะคะ ในเรื่องของการที่ตุ้มมีประสบการณ์จัดงานแต่งงานมา กว่า100กว่าคู่แล้วนะคะสำหรับที่อเมริกานี้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย